โอเคเอาล่ะเราก็เลยเก็บทุกเก็บพวกหกคนหกผู้เล่นเราเดินไปเฮ้ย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 ตรงไหนมีหกผู้เล่นเร็วๆเวลาจะหมดเร็ว เร็วๆโอ้ตรงนั้นเจ็ดคนโอ้ เฮ้ยตรงนั้นได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่สี่คนได้อยู่สี่หกโอ้ทันพอดีเลยทุกคน โอ้ปวดกลับไปที่ม้าหมุนไปทุกคนเราเดินกลับไปที่ม้าหมุนนี่ไงมา โอเคทุกคนแล้วก็ต้องรอกันนะ อืม แต่รอบต่อไปจะกี่ผู้เล่น ผมปวดใจรอไม่ไหวแล้ว ผมเล่นซุปเกมซุปเกมอยู่นะทุกคนไม่ได้อัดคลิปมานานแล้ว โอ้หกคนหกผู้เล่นเข้าตรงนั้นเร็ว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 ตรงนี้ครบยังครบยังเอ้ยครบแล้ว เกือบเข้าไม่ทันเดี๋ยวเขาปิดประตูลงไม่ได้ นั่นไงล็อกแล้ว นั่นมีคนโดนยิงด้วย โอเคเรากลับไปที่ม้าหมุนกันต่อนะช่วงนี้เราไม่ได้อัดคลิปเลยมา มากันแล้ว มาทุกคน เพลงมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตอนหนึ่งของสวิตเกมนะทุกคน สวิตเกมสองตอนหนึ่งเออ จะพูดง่ายๆแบบนี้ก็ได้ โอ้โนห้าคนห้าคน ห้าผู้เล่นโอ้ตรงนั้นมี ตรงนั้นเข้าได้ไหม ตรงไหนอ่ะเพื่อน ปะโถ ตรงไหนเร็วๆเดี๋ยวเราตายก่อนนะ เออ อือ ตาย ผมตาย อายตาย ซึ่งผมก็ไม่ได้อัดนานมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับชุดเกมอะครับ มาทุกคน อ้าวจีซีออกเกมแล้วเหรอ ไม่นะจีซีออกเกมแล้วกับจอบขวัญ เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้นี่ว่าง่ายจิ๊บง่ายมากเลยอะทุกคน <coughs> แล้วต้องไปละ วิ่งสิทำไมไม่กดวิ่งอะ <laughs> กดเก็บของขวัญ หมุนสิครับ โอเคหยุด ว้าวมีคนโดนยิงไปด้วย ทุกคนมีคนโดนยิง เร็ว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 ไปแล้ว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 ทุกคนโอ้เกือบไม่ได้ทุกคน ผมขอไม่ขยับนะไปกันเลยนี่ก็เป็นตอนหนึ่งของสวิตเกมที่ผมได้อัดนะทุกคน โอเคนี่คือคือคือตอนหนึ่งที่ผมได้อัดนะทุกคน โอ้ผมไม่ได้อัดคลิปนานเลยทุกคน ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจช่องนี้ครับครับครับ